สวัสดีค่ะ Maichan มาออกรอบครั้งที่สามนะคะ ไม่รู้ว่าจะแย่กว่ารอบแรกไหมเอ่ย เราไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไป tee off นะคะ แต่ tee off อยู่ไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไป
โอเคค่ะ
โอเคไหม
โอเค
ควายตั้งเดี๋ยวก่อ นี่ค่าน้ำเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง โอเค
น้ำ
ขวาไปหน่อย
โดนตัวเอง
ใหม่นะเอาใหม่
ไม่อะไร
เอาใหม่
แคดดี้น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน ให้กำลังใจน้องไมค์ดีที่สุดเลย
แต่พอจริงๆอ่ะ
โอเค
ข้ามไหมอ่ะ
โอ้สวยค่ะ
ทางขึ้นกรีนนะคะ สูงชันมากเลยค่ะ อุ๊ย เสียงท้องร้อง
พัดเบาๆ ค่ะ พัดเบา
Five six seven
Eight nine
Over eight
eight nine
nine
ten
ten eleven
ขนาดพัดเบาๆแล้วนะคะผู้ชม ยังไหลลงไปข้างล่างเลยค่ะ
ๆนุด
ไม่เอาละเดี๋ยวได้ลูก
ไหนบอกไม่เอาแล้วไง ลูกที่สามแล้วนะคะเจ้านาย
ข้ามไหม เนี่ยตกอยู่ขอบๆอะค่ะ แต่ว่ามันเผื่ออยู่
อากาศร้อนฝุดๆไปเลยทุกคน
โอ้ มีกล้องทีไร เป็นจังซีทุกที
คนอะไรโทษกล้องไปอีก
มีอะไรแล้วนู่น นู่นกดหยุดแล้ว
ว้าว โอเค
ยังไม่หยุดใช่ไหมคะ
เลฟทุกครับ
ต่อไปเลย ยาวๆ เหนื่อยแล้วค่ะ
ร่มปิว
เอามาสิ
อิน
เนี่ยเป็นคนนี้นะ
อิน
ตรงเลยค่ะ
ไลท์เอาไซด์
มีเด็กร้องไห้แล้วหนึ่ง
ตั้งใจเลยเหรอ
ไมจังนะคะเป็นนักกอล์ฟใหม่นะคะ ก็จะต้องเรียนรู้ทักษะหลายๆอย่างนะคะ ทั้งพัตเตอร์ ทั้งไดรเวอร์ ทั้งการยืน การบิดเอว ทักษะหลายๆอย่างเลยค่ะ มันนักกอล์ฟเนาะ ยาก ยากมากๆเลยค่ะ แล้วไมจังก็เป็นนักกอล์ฟใหม่ใหม่
ค่ะตรง
มากๆเลยนะคะ ก็ยังต้องฝึกฝนอีกเยอะเลย ก็ยังไงก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ว่าไมจังจะไปสนามที่ไหนก็ ดูกันต่อในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ